ครับแม่ครับได้ดูตอนแบบผมแม่จ่ายประกันให้หรือยังครับ
โอ้ดื้อๆสนๆแบบผมจ่ายประกันให้หรือยังครับ โอ้โหนะคะ เป็นลูกคนขายประกันก็ต้องมีประกันนะเนาะ <laughs> อ่ะนะเด็กๆแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมาก ส่วนตัวนะคะ ตัวออนเองก็มีทั้งประกันสะสมทรัพย์แล้วก็อุบัติเหตุให้ด้วย ตัวนี้นะคะเป็นประกันที่เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลย แผนประกันสำหรับเด็กเลยนะคะ ขั้นอาชีพหนึ่งเนาะสำหรับเยาวชนนักศึกษา 2,900 ต่อปีจะได้รับการรักษาค่าพยาบาลนะ60,000 ต่อครั้ง ขยายความว่าต่อครั้งนะต่อครั้งก็คือเช่นวันนี้เขาเกิดลื่นล้มนะคะ แล้วเกิดแผลไปพบแพทย์ อันนี้แสดงว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะหลังจากมาอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนอาจจะไปโดนมีดบาดนิ้วหรืออะไร อันนั้นถือว่าเป็นอุบัติเหตุคนละครั้ง การรักษาต่อครั้ง 60,000 นั่นมันหมายความว่าได้ค่ารักษาหรือว่าทางบริษัทเองจ่ายค่ายาให้เราในวงเงิน 60,000 ต่อครั้งนั่นเองนะคะแต่อย่าเข้าใจผิดนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาให้ความคุ้มครอง 60,000 พอเราลื่นล้มหัวแตกไปหาหมอ เขาต้องจ่ายให้เรา60,000ไม่ใช่นะคะเขาจ่ายตามบิลค่ายาที่แพทย์รักษาให้เราเอาง่ายๆ เขารับผิดชอบค่ารักษาให้เรานั่นเองนะคะ 2,900 ต่อปีนะคะในการชำระเบี้ยได้รับความคุ้มครองอุบัติเหตุนะ ต่อครั้ง 60,000 ก็เริ่มรับอายุประกันตั้งแต่ 1 เดือนถึง 60 ปี 60 ปีนะ แต่ถ้าเลยอายุ 60 ปีไปแล้วนะ ก็มีลูกค้าของออนไลน์ท่านที่เข้าต่อประกันตัวนี้ ก็จะมีเบี้ยประกันเพิ่ม 20%ของทุนประกันก็เพิ่มไม่กี่บาทนะ เพราะว่าอายุเยอะก็เริ่มมีความเสี่ยง เด็กก็มีความเสี่ยง ผู้ใหญ่ก็มีความเสี่ยง ทุกๆ คนต่างก็มีความเสี่ยง อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ ถ้าจะให้ดีรีบมีประกัน ศึกษาตัวบอสออนเองได้นะคะ หรือตัวแทนของท่านอยู่นะคะ ด้วยรักบอสออนสอนประกัน